สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาคลิปนี้มาดูแนวทางของหลักสิบบน อาจารย์จะวางแนวทางของหลักสิบบนแบบสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สูตรนี้อาจารย์จะวางเป็น อันนี้จะเป็นสูตรที่สองนะคะ ส่วนสูตรที่หนึ่งได้ยังไม่ได้วางให้นะคะ เอาสูตรที่สองไปก่อน ไปใช้สิบล่างคูณด้วยร้อยครั้งที่หนึ่งมีค่าเท่ากับ x บวกสองบวกห้า จะมีตัวเลขอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัว เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออกสอง สอง สอง เจ็ดนะ เราใช้งวดที่ออกหกแปดเจ็ดมาคำนวณ แล้วเราจะทำให้ออกที่สองสองเจ็ดไง สองสองเจ็ดนะ เราจะย้อนไปแค่งวดเดียวนะคะ หกแปดเจ็ด แล้วก็ตามคำสั่งสูตร สูตรค่อนข้างง่ายนะคะ เดี๋ยวลองทำดู สาม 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 เก้า ร้อยครั้งที่หนึ่ง หก เก้ากับหกก็เป็นสิบห้า บวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดกับห้าก็เป็นสิบสอง อันนี้เป็นคู่ตัวแทนกัน ออกมาที่สองสองเจ็ด เอาเฉพาะหลักสิบนะคะ เลขสองต่อไปนะ งวดที่สอง สิบล่าง สาม อ่า เดี๋ยวอาจารย์เปิดก่อนนะ สิบล่าง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่นะ แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่ง เลขสี่ สี่กับสี่เป็นแปด ศูนย์ ห้า ออกสาม แปด แปด หลักสิบคือเลขแปด ต่อไปงวดที่สามนะคะ สิบล่าง ศูนย์ คูณสามก็ได้ศูนย์ ร้อยครั้งที่หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ห้า นะคะ ได้ล็อกเดียวกันเลย ออกสามศูนย์เก้าอันนี้ก็แนวทางของหลักสิบเนาะต่อมานะคะ งวดที่สี่ หลักสิบล่างศูนย์ นะ อันนี้ศูนย์หกนะ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์แล้วเปิดมาเป็นแปดเจ็ดแปดสามเป็นยี่สิบสี่ ร้อยข้างที่หนึ่งก็เลขหนึ่งสี่กับหนึ่งก็เป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ด คู่ตัวแทนของเจ็ดก็คือเลขสองออก สามห้าสอง เลขห้านะหลักสิบ ต่อไปนะงวดที่ห้า ตรงที่ออกสามห้าสอง สิบล่างเลขสอง สองคูณสามเป็นหก ร้อยครั้งที่หนึ่งสาม หกกับสามเป็นเก้ากับสองก็เป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกห้าเป็นหกออกสามเก้าสอง หลักสิบคือเลขเก้า เลขเก้านะต่อมานะคะงวดที่ หก อันนี้งวดที่แล้ว ก็ทำเหมือนเดิม สิบล่างศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์ ร้อยครั้งที่หนึ่งสองศูนย์กับสองก็ได้สองสี่แล้วก็เก้าอันนี้คู่ตัวแทนกัน ออกมาที่สองสี่หก หลักสิบ ต่อมาเนาะเราลองคำนวณงวดนี้เลยนะคะงวดที่ งวดที่เจ็ด สิบล่างเลขเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด ร้อยครั้งที่หนึ่งก็เลขหก หกกับเจ็ดก็เป็นสิบสามบวกสองเป็นห้า คู่ของห้าก็คือเลขศูนย์นะตัวแทนกันรอผลเลยนะ แนวทางของ ถ้าเป็นครบสองตัวบนแบบสี่ตัว มันจะได้แนวทางของเลขสองสี่ห้าเจ็ดใช่ไหม สอง สี่ ห้า เจ็ด อันนี้คือ ครบสิบหน่วยนะคะ แล้วถ้าเป็นสามห้าศูนย์ ก่อนจะไปเป็นสิบกับหน่วยเราก็หาสิบในในตัวชนตรงนี้ก่อนเลยนะคะก็คือ สามห้าศูนย์ ตัวชนนะคะคือเลขห้า เลขห้านะ อาจารย์ใส่ตรงนี้ให้นะ เขี่ยให้เป็นเลขห้านะคะ มันจะมีอีกหนึ่งสูตรแบบสามตัวเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูซิว่ามีเลขห้าไหมนะ ใครอยากทราบข้อมูลรายละเอียดกดติดตามไว้ก่อนนะคะ เราลองมาจับตรงนี้ดูก่อน อันนี้สูตรครบแบบ แบบสี่ตัวใช่ไหม ถ้าเลขห้าตัวชน เดิน เราจะจับแบบไหนนะคะ จับตรงนี้แล้วกันก็จะเป็นห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ตัวเบิ้ลห้าห้า เราก็ดูตัวห้าห้าเนาะ ศูนย์ได้อยู่นะ สิบสอง อันนี้ไม่ได้นะ แต้มสอง เก้า อันนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นสองตัวนะ แล้วก็เจ็ด อันนี้ก็ได้อยู่นะ ถ้าเป็นแต้มสองตัวพอเราจับแบบนี้แล้วเราก็ลองจับเป็น หก ห้าสอง หกห้าสี่ อันนี้เราปักหลักตัวนะ แล้วก็เป็น หกห้า โอเค มันติดติดกันเนี่ย หกห้าห้า อ่า เหลือสามชุด อาจารย์จะลองเช็คแต้มให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมไม่ได้ดูช่องอาจารย์ทุกคลิป ลองมาเช็คที่คลิปนี้ดู สาม ได้อยู่นะ สิบห้า ได้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นสิบหก อ้าว สามตัวนี้ได้หมดเลย หกห้าห้า หกห้าสี่ หกห้าสอง งวดนี้อาจารย์จะให้วิ่งนะเลขวิ่ง เท่ากับห้า แล้วก็หก สองตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ชนที่ห้านะอันนี้ก็ชนห้าเหมือนกันหลายสูตรอยู่นะคะเลขห้าหรือว่าเลขหก ลองเลือกดูนะห้ากับหก ชอบสองตัวเนี้ย ห้าและหก ก็ ถ้าชอบ สูตร เอ่อของชุด น่าจะเป็น เอ่อ ยอดเศรษฐีนะคะกับเศรษฐีเลขวิ่งอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางของเลขหก แต่ถ้าชอบแนวทางของปักหลักเนาะ อาจารย์ว่าเลขห้าก็สวยนะแล้วแต่คนชอบนะนี่ค่ะเลขปักถ้ามาสูตรนี้เป็นสิบนะ อาจารย์จะลดหน้าจอฮะค่อยๆลดให้ เอฟ ซี ได้แคปไว้ก่อน นี่ค่ะอันนี้แนวทางของหลักสิบบนนะ เป็นสูตรที่สองแล้วกันนะ เรานำมาจับชนกับ สูตรครบสองตัวบนนะคะซึ่งถ้ามันจะครบสองตัวบนได้มันต้องมีมีหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยอยู่ในนี้อยู่แล้วถ้าไม่มีมันก็จะไม่ครบนะคะ มันก็จะมาไม่ครบ เพราะมันครบสองตัวบนเนาะ ตามนี้ คลิปนี้อาจารย์เป็น สูตรง่ายๆนะคะแล้วก็กำลังเดิน จะเดินต่อไปหรือไม่นะคะก็ ต้องรอให้กองสลากประกาศเนาะถึงจะทราบรายละเอียดอาจารย์คิดว่าน่าจะไปต่อ คลิปนี้ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ